สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ที่อุบลเรา ก็น่าจะประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง องศาได้ ก็เลยพากันมาเล่นน้ำตกที่อโศกนะคะ เดินผ่านไปผ่านมาก็มาเจอผักบุ้งค่ะทุกคน ยอดเขาสวยมากเลยนะคะ ยอดมีแต่ยอดอ่อนๆสวยๆ บางคนก็เดินเหยียบนะคะ ก็เลยตัดสินใจเก็บกันกับน้อง ก็คิดว่าจะเอามาลวกนะคะ กินกับ อ่า ซั่วข้าวปุ้นเนาะ หรือว่ากินกับส้มตำ ก็อร่อยนะคะ ลวกสุกๆนะคะ นิ่มๆ กิน ก็คนส่วนมากเขาก็ไม่เก็บกันหรอกค่ะ เขาก็มีแต่มาเล่นน้ำตกเนาะ ส่วนเราก็ได้ทั้งเล่นน้ำตก ก็ได้ทั้งเก็บผักบุ้งนะคะ ดูยอดนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะยอด ส่วนมากผักบุ้งนี่ ถ้าเขาได้น้ำเยอะนะคะ เยอะๆ เขาก็จะยอดขาวอวบนะคะ ยอดสวยยอดอ่อนมากนะคะ เด็ดนี่เขาก็จะเด็ดง่าย ไม่แข็งนะคะ ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ ส่วนคนเล่นก็เล่นไปนะคะ ส่วนคนเก็บก็เก็บไปค่ะ พอดีว่าปล่อยเด็กๆเล่นนะคะ ก็เลยมาเก็บ จริงๆมีเยอะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดสวยมากเลยนะคะ ผักบุ้งถ้าได้น้ำนี่เขาจะยอดสวยค่ะ เพราะว่าน้ำผ่านน้ำตก น้ำ น้ำตกที่นี่เขาก็เป็นน้ำ น้ำจากแม่น้ำมูลนะคะ ที่อโศกเขาก็จะดูดน้ำนะคะ มีท่อดูด เป็นน้ำตก หลายๆชั้นผ่านลงมานะคะ ก็อากาศมันร้อนมากนะคะ มาที่น้ำตกก็ทั้งเย็นทั้งหนาวนะคะ ก็อยู่ได้ตลอดเด็กนี่ชอบ มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยอดผักบุ้งสวยจริงๆนะคะ งามมากเลย เห็นแล้วก็สะออน ก็อยากเก็บนะคะ สวยจริงๆนะคะ
งามๆเก็บหลาย
น้ำตกวัน วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติถ้าวันอาทิตย์นี่คนจะเยอะมาก พ่อแม่ผู้ปกครองก็มาทั้งครอบครัวนะคะ มาปิกนิก ก็ทั้งเอาเสื่อ เอาสาด
ระวังลื่นระวัง
มาปู ซื้อของมากิน ซื้อขนมขนม บางคนก็ซื้อส้มตำมากินเลยนะคะ ก็ได้เหมือนกันมานอนเล่น เล่นน้ำเสร็จก็มานอนพักผ่อน คนแก่ก็มาพักผ่อนนะคะ อันนี้เอามาทำกินจริงๆนะคะทุกคน ชีวิตคนอีสานนะคะ อยู่แบบเรียบๆง่ายๆ ไม่ยุ่งยากวุ่นวายเท่าไหร่
สวยนะคะ
บางคนเขาเดินไปเพลินเดินมาแล้วเขาก็ทักว่า ได้ทั้งเล่นน้ำได้ทั้งน้ำ อ่า กับข้าวเย็นเลยดีจังเลยนะคะ เขาก็พูด ไม่รู้เขาพูดประชดหรือยังไงก็ไม่รู้ เราก็หัวเราะแล้วก็เห็นยอดมันสวยค่ะ ก็เลยเก็บ แล้วก็พูดประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วก็เอามากินจริงๆนั่นแหละค่ะ ผักปลอดสารเลยนะคะ ไม่มีสารพิษ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังจะเก็บอีก เก็บจนหมดแล้วค่ะแถวนี้
เอาไปเก็บไว้ตรงไหนวะนี่วะเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
น้ำตกกว้างนะคะ ยาวด้วย สำหรับใครนะคะที่อยู่บ้านอากาศร้อนๆนะคะ อยู่บ้านร้อนจริงๆนะคะ ยิ่งไม่มีต้นไม้ยิ่งร้อนมาก เปิดพัดลมก็ร้อน
เขามาเล่นน้ำเขามาเก็บลูก
ก็เราก็มาอาศัยน้ำเย็นๆนะคะ ลงแช่น้ำ เย็นจนหนาวนะคะ อากาศเย็นทั้งลมทั้งอะไร แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีแจกนะคะ บางทีเขา เขา เขาก็จะมีผักแจก มีข้าวแจก มีน้ำ มีอะไรด้วย บางคนก็เขาก็ทำเป็นแบบอาหารมาแจกนะคะ สำหรับคนเล่นน้ำ มีเล่นดนตรีให้ฟังด้วย
ไปเก็บด้วยนะคะ
ก็ได้บรรยากาศนะคะ เขาก็
โอ้ยแบบอ่อน
อยู่กับ
ฮัทแบบนี้จะดีไหมเดี๋ยวอ่อน
ชุมชนอยู่กับ ชาวบ้านเนาะ เขาก็ช่วยเหลือพึ่งพากันนะคะ ก็ได้เยอะนะคะ
ก็ไม่อยู่ใต้น้ำอ่ะ
ยอดไหนไม่สวยเราก็ไม่เก็บนะคะทุกคน จริงๆผักบุ้งแบบนี้นะคะ เป็นคล้ายๆผักบุ้งนาเนาะ เราเก็บยอดแล้วเราไปผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยนะคะ ไปลวกกินกับป่นกับน้ำพริกก็อร่อย
น้องหยอดแล้วเก็บไว้ เออ
อายุเยอะขึ้นมาก็กินผักกินอะไรไปนะคะ ปลอดภัยปลอดสารนะคะ
นี่แหละ
มันก็ขึ้นกับกองหญ้าตอนแรกก็ ก็ ก็คุยกันนะคะ ไม่กล้าเก็บกลัวเขาว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ว่าหรอกนะคะ
เอามาแล้วผุด
เพราะว่าที่นี่เขาก็มีแต่ให้ เขาก็บริจาคชาวบ้าน
เมียพี่น้องเก็บเอาโหลด
ขนาดผักนะคะ เขาก็จะเอาไปทำเป็นซุ้ม ปันสุขปันอะไรนะคะ เสื้อผ้ารองเท้า
ง่ายยัง เก็บ
พวกผักพวกอะไรที่เขาปลูกเขาก็ไปปันสุขนะคะ เป็นซุ้มเป็นกระท่อม คนผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะเอานะคะ
เขาเห็นคุณค่าของธรรมชาติยกคนอื่นเขาบ่เห็นคุณค่า เขาบ่กล้าเขาบ่
น้ำตกที่นี่เขาก็จะเปิดทุกวันนะคะ
รู้จัก
ประมาณสิบโมงปิดประมาณ ห้าโมงเย็น ห้าโมงครึ่งนะคะ ช่วงเย็นๆ
อ่อนนะคะ
ถ้ามาวันอาทิตย์นี่คนจะเยอะมากนะคะ
มานี่เขาเห็นเขาเก็บพื้นเขาเก็บภาษา
อันนี้เป็นวันเสาร์ก็เขาก็หยุดกันไม่ครบเนาะ ถ้าวันอาทิตย์นี่พวกโรงงานพวกบริษัทพวกอะไรอย่างงี้เขาจะหยุดเขาก็จะพาลูกหลานเขามาเล่นน้ำตกนะคะ
แบบนี้หากินยาก
ที่นี่ไม่ใช่แค่คนทั่วไปนะคะ คนรวยคนอะไรเขาก็มานะคะ พาลูกหลานมาเล่น
เมียว เวลาสิเมียวคน
ก็ไม่รู้ว่ารวยไม่รวยก็ ก็ไม่รู้เนาะ เขาก็เราก็เดาเอา คนที่ขับรถ
หลังเก่า
สวยๆมีทองใส่แล้วเขาเราก็คิดว่าเขาเป็นคนรวยนะ เพราะเราก็ไม่มีใส่นะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ทองก็ราคาสูงมาก
ไหนมันไม่มี
ช่วงน้ำตกก็จะมีช่วงลึกช่วงไม่ลึกนะคะ เหมาะสำหรับเด็ก ผู้ปกครองก็จะพาเด็กลงมาเล่น ก็เยอะนะคะ ข้างบน น้ำตกตัวที่สูงๆอ่ะ จะอากาศดีมากเลย คนก็จะเล่นเยอะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ว่าบางคนชอบตรงไหน ก็บางคนก็ไปทั่ว ก็จะมีร่มไม้ให้พักนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองก็พักตามร่มไม้ตามอะไร แต่ว่าเขาดีอย่างหนึ่งคือเขาจะทำเหมือน เหมือนเป็นหินเป็นแผ่นนะคะ ไว้เป็นจุดเป็นจุดเหมือนใต้ต้นไม้เพื่อให้เราแบบเอาเสื่อมาปูนะคะ เวลาพักบางคนก็พักรอ
น้ำเขา
แถวนี้คนที่เคยมา ถ้ามาครั้งหนึ่งจะอยากมาอีกนะคะ เพราะว่าอากาศดี แล้วก็ข้างบนก็จะมีของขายนะคะ พวกของอโศกก็จะมีของราคาถูกเยอะแยะ คนก็จะมาซื้อ ตรงนี้เขาก็จะ
นี่นะ
ปูกระเบื้องด้วยนะคะ บางที่ก็ไม่ปู นะคะ เด็กๆก็มาเล่นกัน หยอกล้อกัน ไอ้ ไอ้นี่ก็ไม่รู้จักกันนะคะ ก็มาเล่นด้วยกัน นี่ค่ะ ก็เก็บได้ตั้งกำมือหนึ่ง บักใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวข้างบนมีอีกนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บข้างบนอีก เดี๋ยวให้เด็กๆเล่นน้ำตรงนี้ก่อน ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ บางคนก็แค่มาเดินก็เย็นสบายนะคะ ก็ไม่ลงแช่ก็มี บางทีมาก็อดใจไม่ได้ก็ต้องลงนะคะ ว่าอากาศมันเย็นดีนะคะ นะคะ ก็ทั้งเล่นทั้งเก็บนะคะ เด็กๆก็มาแย่งเล่น มาเก็บช่วย
ด้วยนี่ด้วยโอ้ย เอารอดไปแล้วได้แล้วไม่ใช่น้อง ไอ้น้องเพิ่มมันเยอะมันลอยแล้วแต่ว่าหน้าหน้ามาเลย
ฝึกหัดว่ายน้ำไปในตัวนะคะ
เอาไป เมื่อเย็นเมื่อเย็น
ตะวันก็เริ่มส่องออกมา ก็อากาศก็ ก็ร้อน เป็นช่วงๆนะคะ
น้อง อ้าวเดี๋ยว
เด็กเริ่มหัด น่าจะว่ายน้ำเป็นเพราะมาเล่นน้ำตกอโศกเนี่ยแหละค่ะ
มาเดี๋ยวมาไม่มี
ที่นี่เขาก็มีห้องน้ำมีอะไรบริการ
มานี่
สะดวกสบายนะคะ
เอาได้ป่ะนี่
ช่วงตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
แม่แล้วไปเขาบอกโค้งมาค่ะ
แต่โซนข้างบนนะคะ คนจะเยอะมาก เพื่อนๆมองไปตรงนู้นนะคะ ตรงที่น้ำตกตกลงมานะคะ ตรงนั้นอากาศเย็นมากนะคะ ข้างใต้ ลมแรงมากเลยนะคะ น้ำก็แรงมาก
เอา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 เฮียแล้วเอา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 
แต่ช่วงที่เก็บผักก็จะเป็นช่วงข้างล่างช่วงตรงนี้นะคะ ขนาดว่าเป็นน้ำนะคะ ก็ยังร้อนเลย
ได้เย็นที่ไหน
แต่ว่าน้ำถ้าตกลงมากระทบกับอากาศ มันจะเย็นนะคะ บางช่วงก็เย็น บางช่วงก็ร้อน ข้างบนมี มีช่วงอีกช่วงนึงก็จะน้ำจะออกอุ่นๆนะคะ
ไม่แข็งผูกเอาเหรอไปไหวไปมาเล่นน้ำมันนะ
ช่วงโซน โซนข้างบนนู้นนะคะ อ่า น้ำจะตื้นก็จะเป็นพวกเด็กๆ ตัวเล็กๆนะคะ ที่ผู้ปกครองพาเล่นนะคะ มีสัตว์รูปปั้นสัตว์ต่างๆเยอะแยะนะคะ ทั้งไดโนเสาร์ ทั้งกวาง ทั้งช้าง ทั้งอะไรเยอะแยะนะคะ
ขาตีขามไปเลย
โซนทางนี้ก็จะเป็นเด็กโตขึ้นมา ขึ้นมาหน่อย มาเล่นก็ไม่ได้มาด้วยกันนะคะ มาหยอกมาล้อกันเล่นเด็กๆ เด็กๆเขาถูกกันมาเล่นน้ำเขาก็
ว่าถ่ายว่าถ่าย
หยอกกันง่ายเนาะ ไม่เหมือนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ไม่ ถ้าใครไม่อัธยาศัยไม่ดีจริงๆก็ไม่ได้พูดกันนะคะ
อยู่
จนได้เรียกให้กลับนะคะ
ไอเดียอย่าไปทำพี่
ดื้อมาก สองคนพี่น้อง
อย่าไปซ่อนอ่ะนี่ค่ะ
ไม่พามาก็หน้าหงิกหน้างอใส่ก็ต้องรีบ ซักผ้า ซักผ้าก็ยังเกือบไม่เสร็จ
อย่าไปกลัว
ก็รีบพามา ก็อโศกนะคะ น้ำตกที่นี่ก็ห่างจากบ้านน่าจะประมาณสิบกว่าโลนี่แหละค่ะ ก็ไม่ไกล
ไม่เลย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 
ก็อยู่โซนค่ายทหารเลยค่ายทหารมาอยู่ตรงอยู่แถวกุดละงุมนะคะ
อย่ารู้จะไม่กลัว
ถ้าใครอยู่ในตัววารินก็ออกมาแป๊บเดียว ที่จอดรถที่อะไรก็เยอะนะคะ สะดวกสบายค่ะ แต่ว่าถ้ามานะคะ เตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมอะไรมาให้เด็กๆด้วยก็ดีนะคะ น้ำโค้กมาดูด แก้กระหายนะคะ เล่นเหนื่อย เด็กๆเขาก็อยากกินนะคะ
ถามว่าสบายน้ำเป็น
บางคนก็ซื้อส้มตำมา มากินนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ที่นี่เขาก็มียำ มีลูกชิ้นทอด มีกล้วย มีขนม มีน้ำ มีก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีขนมจีนบริการก็บริการก็คือขายนั่นแหละค่ะ ก็มี
บางอย่างไม่อยากให้
เป็น เป็นพวกมังสวิรัติก็มีนะคะ ไม่ใช่สิ เป็นอาหารเจนะคะ ก็มี ไม่เจก็มีเหมือนกัน
ไป
ไม่อยากขึ้น อันนี้มาตั้งแต่เที่ยงนะคะ น่าจะมาช่วงเที่ยง จนเกือบห้าโมง ห้าโมงอยู่มั้ง ตอนขึ้นห้าโมงนิดๆค่ะ ก็เล่นไปเล่นมาจนเพลิน คนมาบางคนไม่เล่นมาเฝ้าก็เล่นเกมก็นอนหลับ มันอากาศมันเย็นค่ะ มันอากาศมันดีกว่าที่บ้านเนาะ ที่บ้านอากาศมันร้อน เปิดพัดลมก็ร้อน มาดูยอดผักบุ้งกันอีกค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บกันอีก
ได้ผักแล้วทุกคนเราได้ผักแล้ว
ก็ไม่มีใครสนใจนะคะ เราก็เก็บ
แบบสวย
เขาก็คงไม่ว่าหรอกค่ะ
เราก็จะเก็บ
คิดว่านะ ไม่ ไม่น่าจะว่าหรอกค่ะ เพราะมันน่าจะเกิดขึ้นเอง เขาไม่ได้ปลูกหรอกค่ะ ผักที่ประมาณปลูกเป็นพวกหัวตะไคร้เป็นอะไรเขาก็มาปลูกก็มีนะคะ แต่ว่าตรงสไลเดอร์น่ะ เด็กๆชอบนะคะ ตรงนี้ก็ คนเล่นไม่เยอะก็เป็นส่วนตัวดีนะคะ
เอาเก็บเหรอ
มันจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนมาก็จะเป็นที่ประจำของใครของมันเหมือนกัน ข้างบนน้ำตกก็จะมีคนที่เคยเล่นประจำ ตรงข้างล่างก็จะคนที่เคยเล่นประจำ สไลเดอร์เป็นอะไรก็เหมือนที่เดิมๆที่แบบแล้วแต่คนชอบอะค่ะ
นี่สิ
ก็คือไม่ได้แย่งที่กันนะคะ
เดียมาดูดูป้าจะเก็บผัก
ใครมาก็ถ่าย
ก็ไม่เอา
คลิปถ่ายอะไรไปลงที่เฟซที่อะไรก็คนก็เห็นก็ตามตามกันมานะคะ
โอ้ยเดี๋ยวจังไหนคนก็เหยียบทิ่มอยู่แล้ว
แถวบ้านวันหยุดก็พากันมา
คนก็บ่ได้
เหมือนกัน ครั้งแรกคนจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ ก็จะรู้จักแต่คนที่อยู่แถวละแวกใกล้ๆ พอดีเราก็มีญาติมีอะไรแถวนี้นะคะ ก็เลยรู้ก็เลยมาบ่อย บางทีมาบ้านญาติก็ชวนกันมาเล่นน้ำตก ก็พากันมานะคะ บ้านญาติมาบางบางทีร้อนๆมาเกือบทุกวันเลยนะคะ
คนอื่นเขาคนเขาอื่นเขามาเล่นพวกนี้มันทั้งมาเล่น
นี่ค่ะ เพื่อนๆ สวยมันน่าอดใจไม่ได้นะคะ ก็ต้องเก็บ อันนี้ก็เขาปลูกนะคะ ดอกแคแล้วก็ไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะคะ สำหรับวันนี้ก็ได้ทั้งเล่นน้ำนะคะ ได้ทั้งผักไปกินด้วย คุ้มมากเลยนะคะ มีแต่ยอดสวยๆ เก็บไปลวกกินกับซั่วข้าวปุ้นกับส้มตำนะคะ ไปผัดไปลวกกินกับแจ่วกับป่นก็ได้ค่ะ
ผักที่ได้
เสร็จแล้วการเก็บผักของเราเหลือแต่จะกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ สองกำสวยๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่เห็นคลิปแล้วอยากมาเล่นก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ คลายร้อน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ